กับมิตรภาพของเหล่าเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิงที่มีให้กับพวกเราชาวไนน์เอ็นเตอร์เทนอย่างเหนียวแน่นมาจนถึงเวลา 13 ปี จนทำให้เรามาจนถึงวันนี้นะคะ วันที่พวกเราเนี่ยได้แตกหน่อต่อยอดค่ะ จากรายการ Nine Entertain ตอนนี้เราก็มีตกมันบันเทิง ยิ่งถกกนกซักรวมถึง EX ด้วย โอเค เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้มีใครมาอวยพรมา enjoy eating กับเราบ้าง วันนี้วันที่ 1 กันยายนนะคะ ก็ตรงกับวันครบรอบ 13 ปีรายการ Nine Entertain ซึ่งต้องเรียกว่าเป็นรายการแม่ของ EX งานนี้ตลอดทั้งวันค่ะ ก็มีเหล่าพี่น้องร่วมวงการทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแวะเวียนมาร่วมอวยพรและยินดีกับก้าวต่อไปของ Nine Entertain กันอย่างอบอุ่น ซึ่งนอกจากจะอิ่มอร่อยกับเมนูเด็ดๆ ที่ปรุงกันสดๆร้อนๆ เกือบ 20 บูธแล้ว ก็ได้อิ่มใจกับทุกคำอวยพรและความรู้สึกดีๆ ที่ทุกท่านมอบให้ด้วย
Nine Entertain เนี่ยแฟนเยอะมากนะครับ ทั่วโลกต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่ทั่วประเทศนะทั่วโลกนะครับ ก็พี่โก้ก็ดีใจที่ทุกๆปีเราได้เตือนใจกันและกันว่าเอ้ยเราจะต้องเติบโตแล้วก็มอบความสุขให้กันและกันให้กับประชาชนไปตลอดไปนะครับ
13 ปีแล้วเหรอ เร็วจังเลยนะคะ แต่ก็เขาบอกว่ายังรู้สึกเหมือนมีสิ่งใหม่ๆมาให้พวกเราตลอดก็ขอให้นะคะ 13 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ เวลาที่กำลังจะเดินต่อไปข้างหน้าอีกขอให้นายเอ็นนะคะ อยู่กับพวกเราไปนานๆสร้างสรรค์ข่าวดีๆแบบนี้ แล้วก็อยู่คู่กับคนไทยกับคนบันเทิงไทยแบบนี้สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับพวกเราตลอดไปค่ะ
ทำอะไรก็ไม่เข้าใจ เดินใกล้ๆยังรู้สึกผิดยิ่งผิด
ส่วนลูกทุ่งตัวพ่อพีเสดิร์ดและโก้มิสเตอร์แซ็กซ์แมนก็โดดมาร่วมแจมกับวงดนตรีเฉพาะกิจของ Nine Entertain แบบเป็นกันเอง เช่นเดียวกับพิธีกรขาลุยบุ๋มปนัดดาก็จับไมค์โชว์พลังเสียงแบบที่เราไม่ได้ฟังกันบ่อยๆนะคะ
เราเห็นนายเอ็นทำงานมาโดยตลอด แล้วก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าสิ่งที่นายเอ็นนำเสนอ ตามหาความจริง จะไม่เต้าข่าวเอง ไม่สร้างประเด็นเอง หรือถ้ามีประเด็นอะไรเกิดขึ้น ก็จะถามจากปากดาราคนนั้น มายืนยันเองว่าจริงหรือไม่จริง ซึ่งนี่คือสื่อที่เราต้องการค่ะ
นี้เนี่ยแค่ออเดิร์ฟนะคะ เพราะความสุขและความสนุกชุดใหญ่กว่านี้อีกหลายเท่า กับมหกรรมฟรีคอนเสิร์ตจากทัพดารานักร้องหลายค่ายหลายสังกัด รอเสิร์ฟแฟนรายการแบบจัดเต็มในงาน Nine Entertain Birthday Festival เสาร์ที่ 19 กันยายนนี้ที่ลานค้าพารากอนสยามพารากอนนะคะ